ในสมัยที่หลวงพี่เรียนอยู่มหาวิทยาลัยเนี่ยหลวงพี่ทำชมรมพุทธ ก็เห็นธรรมะข้อนี้แหละ ก็เลยคิดว่าเอ๊ะน้องๆเนี่ยเขามาอยู่รวมกันเยอะ อยากให้เขาเนี่ยอยู่ร่วมกันอย่างผาสุกก็เลยไปเอาธรรมะข้อนี้ มาทำเป็นบัตร เป็นบัตรบัตรคำพูดอ่าบอกว่าน้องๆครับ เดี๋ยวเราจะพูดอะไรต่างๆเนี้ยน้องๆลองหยิบบัตรนี้ขึ้นมาดูนะครับ ว่าเราครบห้าข้อนี้หรือเปล่าถ้าเราครบห้าข้อนี้เราค่อยพูดนะครับเออก็เป็นการเตือนสติอย่างหนึ่งเนาะเพราะบางทีเราพูดไปอาจจะไม่ได้คิดเนาะแต่ได้เกิดมีบัตรนี้ขึ้นมาอ่ะเราก็จะสามารถที่จะพอมีสติในการกลั่นกรองคำพูดของเราได้เนาะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้ตรัสว่าผู้ใดเข้าไปสู่บริษัทที่พูดคำหยาบคายก็ไม่สะทกสะท้าน ไม่ยังคำพูดให้เสียไม่ปกปิดข่าวสารพูดจนหมดความสงสัย และเมื่อถูกถามก็ไม่โกรธผู้นั้นย่อมทำหน้าที่ทูตนะท่านก็บอกคุณสมบัติของทูตด้วยเพราะทูตเนี่ยใช้คำพูดเป็นหลักเลย ถ้าพูดดีเนี่ย เรียกว่าประเทศต่างๆที่อยู่รายรอบเนี่ยก็มีความ สามัคคีกับเราได้แต่ได้พูดไม่เข้าท่าเนี่ย ก็อาจจะเกิดสงครามได้ หรือในหลายๆครั้ง สมัยโบราณสมัยก่อนเนี่ย คนที่ไปทำหน้าที่ เป็นล่าม ก็จะเป็นทูตคู่ไปด้วย